ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 63 ข้อที่ 7 ที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา และสุขใจอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเราเถิด ลูกเอ๋ย เราสามารถทำให้ วันอันมืดมนของเจ้าสดใส และทำให้ชีวิตประจำวันอันซ้ำซากจำเจของเจ้ามีชีวิตชีวาได้ การต้องทำสิ่งใดๆซ้ำๆการต้องทำสิ่งใดซ้ำๆวันแล้ววันเล่าทำให้ความคิดของเจ้าขาดความกระตือรือร้น ความคิดที่ว่างเปล่าและปราศจากศูนย์กลาง คอยยึดเหนี่ยว ย่อมอ่อนแอต่อโลกเนื้อหนังและมารร้าย ซึ่งคอยพยายามที่จะฉุดเจ้า ให้ล้มลงเสมอ ทางแก้ที่ดีที่สุดคือการให้ความคิดและจิตใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราผู้เป็นเพื่อนร่วมทางซึ่งไม่เคยทอดทิ้งเจ้า ลูกเอ๋ยหนทางข้างหน้าเจ้าจะเปิดออกให้แก่เจ้า แม้ในวันที่สับสนวุ่นวายมากที่สุด เมื่อเจ้าเดินไปด้วยกันกับเรา เราจะคอยนำเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ใด และเป็นความสว่างแก่ทางของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เป็นผู้เดียวที่เราต้องการ เป็นผู้เดียวที่เรานมัสการเป็นผู้เดียวทรงเป็นศูนย์กลาง เป็นผู้เดียวเรารักและเทิดทูน เป็นผู้เดียวที่เราต้องการเป็นผู้เดียวที่เรานมัสการเป็นผู้